คำพยากรณ์ดวงนักษัตรสำหรับผู้ที่เกิดปีวอก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 สวัสดีครับ พบกับคำทำนายดวงนักษัตรในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับคนที่เกิดปีวอก เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นบ่อย คุณมักจะโชคดีและแคล้วคลาดในเรื่องต่างๆอยู่เสมอ เรียกว่าตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ และยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็พยากรณ์ได้เลยว่าเดือนนี้ กุศลผลบุญที่คุณได้สั่งสมมา ทั้งปัจจุบันชาติและในอดีตชาติ ผลบุญจะมาช่วยให้คุณพบเจอสิ่งดีๆ อย่างคาดไม่ถึง หากชะตาชีวิตคุณตกอยู่ในอันตราย เจอเหตุการณ์คับขัน คุณก็จะรอดพ้นมาได้ด้วยดี หรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆ เหตุการณ์เลวร้าย คุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย คนที่คิดร้ายมุ่งจะทำลายชีวิต ก็จะทำอะไรไม่ได้ เหมือนมีเกราะคุ้มครอง ป้องกันภัย ชะตาชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุขขึ้น ไม่มีสิ่งใดมาแผ่วผ่านได้ และบุญกุศลที่คุณได้ทำมา ก็ยังช่วยหนุนนำในด้านโชคลาภเงินทองแก่คุณอีกด้วย ซึ่งระยะนี้ก็จะส่งผลให้คุณมีเงินมีทองเข้ามามากขึ้น เงินทองจะไหลมาเทมาจากหลายทาง ทั้งที่คุณได้ไปลงทุนลงแรงไว้ และจากลาภลอยที่อยู่ๆคุณก็มีโอกาสที่จะได้แบบไม่คาดคิดมาก่อน อย่างเช่นคุณอาจจะถูกหวย ถูกรางวัล ได้เงินก้อน หรือได้ของขวัญของกำนัน สิ่งของต่างๆ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นโชคลาภที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ครับ ส่วนใครที่ไม่ค่อยได้ทำบุญทำทาน โชคก็อาจจะมาน้อยหน่อยครับ ตามกำลังบุญที่ทำ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดวงดีขึ้น ลำพังอาศัยดวงอย่างเดียวก็คงไม่พอครับ ต้องอาศัยการเสริมดวงร่วมด้วย จึงจะเห็นผลดีขึ้น ซึ่งวิธีการเสริมดวงหลักๆ ให้กับตัวเองก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ หลายคนก็คงเคยทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เพียงแต่ที่มันยังไม่ได้ผล ก็เพราะว่าขาดความสม่ำเสมอนั่นเอง เพราะเรื่องของบุญบารมี มันต้องอาศัยระยะเวลาสั่งสมบุญ อาศัยความสม่ำเสมอต่อเนื่อง จึงจะเห็นผลครับ การที่คุณเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุด ไม่ต่อเนื่อง กำลังบุญมันก็จะเบาบาง ไม่เข้มแข็ง บทเวลาที่คุณโชคร้าย มีเคราะห์เกิดขึ้น ก็ต้องรับเคราะห์ไปเต็มๆ ไม่มีอะไรมาช่วยผ่อนหนักเป็นเบา แต่ถ้าคุณสั่งสมบุญอยู่เสมอ เคราะห์กรรมจากหนักก็จะเป็นเบา จากเบาก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลย และอีกอย่างคือ กรรมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ บางคนก็มีกรรมเรื่องโรคภัย เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นประจำ เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น บางคนก็มีกรรมเรื่องงาน ทำงานที่ไหนก็ไม่ได้นาน เดี๋ยวก็มีศัตรู เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนงาน หรือบางคนมีกรรมเรื่องโชคลาภ เป็นคนที่อับโชค ไม่ค่อยมีโชคเหมือนกับคนอื่น หาเงินหาทองก็ลำบาก กรรมมันก็ต่างกันไปครับ เพราะฉะนั้นก็ควรหันมาเริ่มสะสมบุญกันตั้งแต่ตอนนี้ครับ ซึ่งการทำบุญทำทานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากวุ่นวาย เพียงแค่ตื่นเช้าหน่อย มาทำบุญใส่บาตรเป็นประจำ ใครมีบุญที่ไหน ก็ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับเขาด้วย ละบาปละกรรมชั่ว มันทำแต่กรรมดี มีจิตเป็นกุศลไม่คิดร้ายใคร หลักๆเพียงเท่านี้ก็เป็นการเสริมดวงเสริมบุญให้กับตัวเองได้ดีมากแล้วครับ ก็ขอฝากไว้ครับให้เน้นทำบุญทำทานเสริมดวงเยอะๆ และชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองครับ ส่วนทางด้านการงานการเงินเดือนนี้เกณฑ์ชะตา ยังอยู่ในระดับที่ดีครับ การงานก็ยังมั่นคงก้าวหน้าดี การเงินก็อยู่ในจุดที่จะมีเงินมีทองเข้ามาอยู่ตลอด มาจากหลากหลายทาง โชคลาภก็ดีเด่นด้วยเช่นกัน เงินก้อนเล็กก้อนใหญ่จะมีมาให้หมุนใช้จ่ายได้คล่องตัวทีเดียว ส่วนเรื่องการงานก็จะเป็นเดือนของการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆครับ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน เปลี่ยนลักษณะการปฏิบัติงานใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้น เป็นช่วงที่จะต้องปรับตัวเรื่องงาน เรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ และใครที่คิดจะเปลี่ยนงาน สมัครการใหม่ ระยะนี้ถ้าคุณจะเปลี่ยนงานก็เป็นโอกาสที่ดีครับ ที่จะได้งานทำโดยเร็ว ไม่ต้องรอนาน รวมถึงคนที่ตกงานด้วย ก็จะได้งานทำในเร็ววันนี้ด้วยเช่นกันครับ มีเรื่องที่อยากฝากเตือนกันในระยะนี้ หากคุณต้องเดินทางไกลๆไปต่างจังหวัด ก็ควรต้องวางแผนและเตรียมความพร้อมให้ดีครับ ทั้งเรื่องของเส้นทาง สภาพรถ วันเวลานัดหมาย เพราะต้องบอกว่าการเดินทางระยะนี้ บางขณะอาจจะต้องเจอปัญหาอุปสรรค ไม่ราบรื่น ไม่เป็นดังใจ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างมาขัดขวาง มีเหตุไม่คาดฝัน ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อยครับ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืน ก็พยายามอย่าเดินทางกลางคืนครับ ถ้าไม่จำเป็น เพราะอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ส่วนทางด้านสุขภาพ เดือนนี้ก็ต้องฝากเตือนกันอีกเช่นกันครับสำหรับคนที่มีโรคประจำตัว เจ็บป่วยเรื้อรัง รักษาไม่หาย ซึ่งโรคประจำตัวเรื้อรัง ก็อาจจะไม่ใช่โรคที่หนักหนาอะไร เพียงแต่บางครั้งมันก็สร้างความรำคาญให้กับชีวิต ใช้ชีวิตยาก อย่างเช่นโรคภูมิแพ้ แพ้อากาศ หรือว่าโรคปวดหัว ไมเกรน ระยะนี้อาการต่างๆ อาจจะกำเริบขึ้นได้ ก็ควรต้องหมั่นดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นครับ และเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ ด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำ กินผักผลไม้เยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะช่วยได้มากทีเดียวครับ ทิ้งท้ายมีเคล็ดลับเสริมดวงดีๆมาฝากกันครับ ระยะนี้ดวงมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อย และการเดินทางก็จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นด้วย ถ้าหากคุณได้ผ่านวัดวาอาราม ก็ลองแวะไปกราบไหว้ขอพร พระประธานองค์ใหญ่ๆในโบสถ์ ขอโชคขอลาภ ขอสิ่งดีๆ คุณอาจจะทำบุญร่วมด้วยก็ได้ครับ ก็จะช่วยส่งเสริมดวงให้มีโชคมีลาภดียิ่งขึ้น และการเดินทางก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่พบเจอกับอันตรายใดๆ ก็ขอแนะนำครับสำหรับใครที่อยากจะเสริมดวงชะตาในเดือนนี้ครับ ท้ายนี้ก็ขอฝากทุกท่านให้ดูดวงอย่างมีสติ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคำทำนายดวงรายเดือนในเดือนถัดไป สวัสดีครับ